สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีในวันที่อากาศหนาวเย็น วัดอุณหภูมิณขณะนี้คือเลขตัวเดียวนะครับ หก องศาเซลเซียส ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดในเขตภาคเหนือที่อุณหภูมิลดต่ำลงแบบว่าฮวบฮาบจนอ่าแชร์อุณหภูมิเลขตัวเดียวกันทั่วทั้งโซเชียลมีเดียเลยนะฮะ หลายคนก็ตื่นเต้นดีอกดีใจที่อากาศหนาว จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า บ้านเราเนี่ยอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเขตร้อนอ่ะโลกมันเป็นอย่างนี้กลมๆกลมๆนะฮะ เราจะอยู่ตรงกลางๆตรงนี้ดวงอาทิตย์มันก็จะส่องมาตรงกลาง ทำให้แถบบ้านเราเนี่ยร้อนชื้นอ่ะร้อนชื้นเราก็จะชินกับอากาศร้อนมากกว่าอากาศหนาว พอเจออากาศหนาวอย่างนี้บางคนก็ดีใจมากนะ ขนาดเราอยู่พื้นราบยังขนาดนี้ ถ้าขึ้นไปบนยอดดอยนี่จะขนาดไหนนะฮะ คงจะได้เห็นเหมยเหมยขาบหรือน้ำแข็งน้ำที่มันเกาะอยู่ตามอ่าใบไม้ใบหญ้าอย่างเงี้ยมันคงจะแข็งเลยทีเดียว คือเป็นน้ำแข็งอะนะครับ แล้วก็หลายๆยอดยอดดอยช่วงนี้อากาศหนาวๆเนี่ยพญาเสือโคร่งก็พากันเบ่งบานนะฮะ หลายๆคนก็เริ่มก็เริ่มออกล่าเสือล่าอ่านางพญาเสือโคร่งกันตามดอยต่างๆนะฮะ โชว์รูปอวดรูปกันโซเชียลมีเดียกัน หลายๆจังหวัดก็ตื่นเต้นที่อากาศหนาวนะฮะ ก่อไฟดังไฟฝิงกัน โอ้โห มีความสุขเลยแหละช่วงนี้ เพราะช่วงที่อากาศหนาวมา ก็ปีหนึ่งก็จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวนี่แหละครั้งหนึ่งหมุนเวียนกันไปนะครับ พอหมดหน้าหนาวก็จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆ สามฤดูในเขตร้อนชื้นบ้านเรานะฮะ ผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะฮะที่อากาศหนาวขนาดนี้ เดี๋ยวถ้าอากาศหนาวเงี้ย การไปเที่ยวเนี่ยมันก็เราสู้หนาวไม่ไหวหรอก จ <laughs> ริงๆแล้วนะฮะ เพราะเราชินกับเขตร้อนชื้น วันนี้เราก็เลยไม่ได้ออกไปไหน เพราะว่าอยู่บ้านก็ได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นแล้ว ก็เลยมาก่อไฟดังไฟแล้วก็จะมาทำน้ำขิง ต้มน้ำขิงซองนะฮะ ชงน้ำขิงกินกับกาแฟดริป อ่ะเป็นกาแฟชาน้ำขิง แล้วก็กินกับขนมปังครัวซองนะฮะ แล้วก็ผลไม้อยู่ที่กระท่อมแบบง่ายๆ เพราะว่าถ้าเราไปเที่ยวช่วงนี้อากาศหนาวๆนะ โอ้โห ขนาดพื้นราบยังขนาดนี้ บนดอยนี่คง โอ้โห หนาวนะฮะ มันไม่ไหว มันทรมานนะครับ อากาศหนาวอย่างนี้ มัน มันไม่ใช่นะ <laughs> มันรู้สึกว่าอยู่บ้านเราก็มีความสุขดีนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะดังไฟโดยโดยใช้เตา เพราะว่าการที่เราก่อไฟที่มันเป็นฟืนน่ะ ลมมันพัดเนี่ยเดี๋ยวสะเก็ด สะเก็ดละอองมันเนี่ยจะไปโดนกระท่อมเรา ไฟจะไหม้นะฮะ เราก็เลยใช้วิธีก่อไฟโดยใช้เตาแล้วก็ใช้ถ่าน อ่า แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเอามันไว้ข้างๆก่อน เราเพิ่งย่างมันไป เสร็จเสร็จร้อนๆเลยนะฮะ อาจจะมาต้มน้ำกัน ต้มน้ำกันก่อน ต้มน้ำก็ใช้เตาถ่านนี่แหละนะฮะ ใช้หม้อปกติเลย แล้วก็เทน้ำลงไป อยู่ใกล้ไฟอุ่นมาก <laughs> บอกเลยนะ อ่ะ เทน้ำลงไปแล้วก็รอให้มันเดือด อ่ะ มา ก็ได้ดังไฟฝิง แล้วก็ช่วงที่รอน้ำเดือดนะฮะ เราก็อุ่นไปด้วย เราจะมีวิทยุกู้ใจอยู่หนึ่งแดงๆอย่างนี้ เป็นวิทยุที่ใช้ตัว ยู เอส บี ในการ ในการเปิดเพลง แล้วก็มี เอฟ เอ็ม วี มีวิทยุด้วย เขาเรียกว่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ตรงนี้ แต่ว่าไม่เคยเปิดฟังเลย เพราะมันจะรับได้แต่คลื่นฝั่งเมียนมา แล้วเราฟังไม่ค่อยออกนะครับ เราเลื่อนมาตรง on อันนี้เราโหลดเพลงใส่ตัวแฟลชไดรฟ์เราไว้แล้ว หรือว่าตัวเอ อ่า ยู เอส บี เรานะฮะ อ่ะ มาเราฟังเพลงคอคอไปด้วย ไม่รู้จะเข้าลิขสิทธิ์ไหม อย่าเบาๆหน่อย เบาๆไปด้วยนะฮะ อ่ะ เพลงนี้นะฮะ เรา <laughs> ทุกท่านน่าจะเคยฟัง พี่สยสยนะครับ สายันสัญญาเราใช่ไหม ฟังเสียงก่อนว่าใช่พี่สยเราไหม <laughs> ใช่นะ สยสย อ่ะ เปิดคอคอเบาๆแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะเพลงมันจะเข้าไป มันจะเป็น มันจะติดลิขสิทธิ์เอา นะฮะ เอาไว้ข้างหลัง เอาไว้ข้างหลังเรา โอ้ย <laughs> หนาวสะใจมากเลยช่วงเนี้ย อ่ะ โอเค ได้แล้ว ตอนนี้อุณหภูมิน้ำ ปึ๊บๆแล้วนะครับ เราก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เทใส่ อ่ะ เดี๋ยวล้างก่อนหน่อยนึงนะฮะ แล้วก็เททิ้ง อันนี้ผมไม่ได้ล้างนะครับ <laughs> ต้องบอกก่อน อ่ะ จากนั้นเราก็เท น้ำลงไปในนี้ ลดอุณหภูมิสักหน่อยนึง อ่า เป็นการลดอุณหภูมิของน้ำนะครับ แล้วรินใส่ตัวกาแฟดริปเรา วน วนนะฮะ ควันออกมาเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็เทใส่ตัวน้ำขิงเรานะฮะ ใช้ช้อนคนหน่อย อ่ะ เทน้ำลงไปในน้ำขิง อันนี้เป็นน้ำขิงนะฮะ เป็นขิงผงสำเร็จรูป นะฮะ โอ้ย หอมกาแฟคุ้งเลย แล้วก็คนให้น้ำขิงละลาย แหม เรียบร้อย อ่ะ มาดริปกาแฟกันต่อ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ตรงนี้นะ หม้อเสร็จแล้ว อ่ะ มาดริปกาแฟกันต่อนะฮะ อ่ะ กาแฟพอมันหยดแล้วเราก็เทลงไปอีก เทแบบวน แบบวน มันก็จะเริ่มหยดลงไป แล้วก็กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะฮะ นี่ๆกาแฟดริปเราให้ดูใกล้ๆก่อน นี่ให้ดูใกล้ๆความสวยงามของกาแฟดริป อึ๊บ อ้าว มาตั้งไว้นี่ ตอนนี้กาแฟดริปเราก็ได้แล้ว ข้างหลัง แก้วนะฮะ แล้วก็ อ่ะ สีมันจะเหมือนสีของน้ำชา เพราะว่าเราใช้กาแฟคั่วอ่อนนะฮะ กาแฟคั่วอ่อน แล้วก็ปกติ <laughs> คนที่มืออาชีพเนี่ยเขาจะเทเพื่อลดอุณหภูมิมันนะฮะ มันจะได้แก้วหนึ่งพอดีแบบนี้ นี่ไง ความสุขมากเลย ชอบดริปกาแฟมากเลย มันรู้สึกว่า มันได้เหมือนเราปรุงอะไรบางอย่าง แล้วทำสำเร็จ เหมือนกับว่าเรามีความสำเร็จในชีวิตอย่างเงี้ย แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่ว่า แล้วกลิ่นมันหอมฟุ้งเหมือนรางวัลบางอย่างที่เราสมควรคู่ควรจะได้รับ <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็เลยชอบดริปกาแฟมาก อร่อยจัง ชื่นใจมากนะฮะ กาแฟเนี่ยเขาบอกว่ากาแฟ กาแฟดริปเนี่ย ถ้าจะให้กินกับอร่อยนะครับ ก็คือกินกับครัวซอง ราชินีขนมปัง ก็คือครัวซองนี่แหละนะ เขาเรียกว่าราชินีขนมปัง ไอ้อ้วนๆ ตุปุเตปิแบบนี้นะ มันจะคู่กันมาก แล้วมันเป็นขนมปังที่เอาแต่ใจสุดในโลกเลย คือเวลาเรากัดเนี่ย มันจะเป็นขุยตกลงมา ไอ้ครัวซองเนี่ย มันจะได้กลิ่นเนย แล้วก็กลิ่นนม แล้วก็อร่อย มันจะหวานมันเค็มด้วยนะ มันก็เลยคู่กัน เป็นอะไรที่คู่กันมากลงตัว ร้านกาแฟเนี่ยถ้าไม่มีครัวซองนี่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเบเกิลนะ เบเกิลก็คืออย่าเบาเสียงเพลงหน่อย เพราะมันเป็นเพลงแกรมมี่ <laughs> ลิขสิทธิ์มันแรง <laughs> สาวลาวไตเฮ็ดบาปหัวใจ นะ ยิ่งถ้าคนที่ทำยีสต์เองธรรมชาติเองเนี่ย ได้รสชาติดีนะฮะ สกัดไป ได้กลิ่นเนย กลิ่นนม หวานมันเค็ม อืม รสชาติที่ เบเกิล สมุนไพรที่ช่วยในการคลายหนาวนะฮะ ทำให้ร่างกายเราอุ่นขึ้น แล้วก็ต้านกับอากาศหนาวเย็นเนี่ย ก็คือน้ำขิงนะ น้ำขิงนี่แหละ ขาดไม่ได้เลยในครัวเรือนในบ้านเราต้องพกติดไว้นะฮะ บางคนก็เอาขิงหัวเนี่ยมาต้มนะใส่น้ำตาลกิน บางคนก็ต้มแบบกินเพียวๆเลยไม่ใส่น้ำตาล อันนี้ที่อยู่ในมือเรานี่เป็น น้ำขิงที่เป็นแบบผง แล้วก็ไม่เติมน้ำตาลเลยนะฮะ เรากินแบบไม่พยายามเลี่ยงน้ำตาล มาลองชิมน้ำขิงดู มันจะเผ็ดร้อน อืม เผ็ดร้อนนะ <laughs> บอกแล้ว น้ำขิงนี่มันจะเผ็ดร้อนนะฮะ
กัน จากเพื่อนเลื่อนเป็นผู้พัน
อืม เผ็ดบาดคอ บาดคอมากเลย เพราะว่ามัน มันเผ็ดนะฮะ มันจะเผ็ดร้อน อ่า ฤทธิ์มันก็คือเผ็ดร้อน
ใจขอสารภาพ
อืม ไม่มีความหวานอะไรเลยนะ มันออกเผ็ด เผ็ดเพียวๆเลยนะ <laughs> ไม่มี ไม่ได้มีความหนาวเลยนะ ออกเผ็ด นะฮะ มันก็กินยากนิดนึง แต่มันก็มีประโยชน์แหละ มองประโยชน์มันดีกว่านะฮะ เอากินให้หมดร่างกายเราจะได้สู้กับ อากาศหนาวเย็น อ่า เผ็ดมาก บาดคอมากเลยน้ำขิงเนี่ย
หนักหนา จนเธอไร้ความ
อ่ะนอกจากน้ำขิงแล้วเนี่ยเรายัง orange นะครับผม orange ก็คือส้ม ที่ช่วยเพิ่มวิตามินซีแล้วก็ทำให้เราร่างกายอบอุ่นแล้วก็ ต้านหวัดทำให้เราไม่เป็นหวัดง่ายนะฮะ มากินส้มกันครับผมท่ามกลางลมหนาว ชิลๆสบายๆนะครับวันนี้ขออนุญาตทำคลิปง่ายๆให้ทุกท่านได้เสพบรรยากาศกับความหนาวเย็นแล้วก็แนะนำ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพก็คือน้ำขิงพร้อมกาแฟดริปแล้วก็ขนมปังที่ทานคู่กับกาแฟนะฮะเราก็มีชีวิตอยู่อย่างนี้แหละเรียบง่ายสบายๆแล้วก็มีความสุขพยายามใช้ชีวิตแต่ละวัน ให้มีความสุขให้ตัวเองแข็งแรงด้วยให้คนอื่นแข็งแรงด้วยแล้วก็สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราในทุกๆวันนะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตฝิงไฟแล้วก็ จี่มัน อ่ะย่างมันแล้วก็กินส้มนะครับท่ามกลางลมหนาวดูแลสุขภาพทุกท่านนะครับเป็นห่วงแล้วก็รัก เอฟ ซี ทุกๆคนวันนี้ลาทุกท่านแล้วท่ามกลางลมหนาวอุณหภูมิหกองศานะฮะไม่แน่ตื่นขึ้นมาหิมะตก <laughs> นะครับผมจะรอวันนั้นจะรอวันที่หิมะตกนะครับเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิอ่ะโลกก็หมุนเร็วขึ้นอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะฮะทุกอย่างไม่มีหยุดนิ่งเลยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วนะขออนุญาต กินส้มแล้วก็ย่างมันต่อนะครับผมสวัสดีครับ
จนเหลืออด